เพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในตู้เย็นแล้ว โทรศัพท์อยู่ในตู้เย็นเลยตอนตอนเนี้ย งงมาก อยู่ในตู้เย็นจริง ขายแบบปึ้ง ขายแบบใหม่ แบบปึ้ง <coughs> มีใครสนใจตัวไหนไหมครับผมมีใครสนใจตัวไหนไหมครับใครที่สงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะครับผมผมพร้อมตอบให้ทุกคนนะครับ เอาไว้ในตู้เย็นแล้วล่าสุดจริงเพราะมันร้อน ตอนนี้ต้องพึ่งพาแล้วครับผม <coughs> ขวดสีเหลืองนะครับผมวันนี้ช่วยลดช่วยลดฝ้าแล้วครับผมแล้วก็ทำให้ผิวของเรานะครับผมก็ใส <laughs> ก็ใสใสขึ้นนะครับผมตัวสีเหลืองนะครับตัวนี้เลยนี่นี่ข้างในก็จะเป็นสีใสๆนะครับผมแต่ส่วน <coughs> ส่วนสีเขียวนะครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ลองนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะช่วยให้หน้าของเรานะครับผม มีความมันน้อยลงนะครับผมแล้ว ผลของเราด้วยนะครับผม ใช่แบบปึ้ง แบบใหม่แบบปึ้ง สีชมพูนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เลยนะครับผมสีชมพูตัวนี้เลยนะครับผมก็จะ ใครที่อายุเยอะนะครับผมห้าสิบหรือสี่สิบนะครับผมสามารถใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับช่วยให้ผิวของเรานะครับผมเต่งตึงแล้วก็ ยกกระชับนะครับผมนี่ก็จะกระชับหน้าเฮาเนาะเวลาเฮามาเต็มหน้าหันจริงมันก็ เงาก็สีไหลมันก็สีย่อย เปิดเก็บปลายทางนะครับน่าจะถ้า ถ้ามันไม่มีปลายทางเอ้ย ถ้าในตะกร้าเอ่อที่ช่องชำระเงินมันไม่มี ปลายทางก็คือน่าจะไม่มีนะครับผมสีชมพูแน่ๆเลยอายุเยอะ <laughs> ต้องลองดูนะครับผมหรือใครที่อยากลองนะครับผมสามตัวนี้สามารถกดในตะกร้าได้เลยนะครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมใครที่เอ่อ ฟังแล้วดูว่าตัวไหนมันเหมาะนะครับผมที่กับ หน้าตัวเองหรือชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับผมสามารถกดแยกได้เลยนะครับผมอ่ามันจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมแต่สามตัวนี้ <coughs> ยกเซตเลยนะครับผมก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมสามารถกดในตะกร้าแล้วก็ดูในตะกร้าได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับผมสำคัญมากๆเลยนั่นก็คือสามตัวนี้นะครับผมเช็ด <laughs> เช็ด ก็คือแบบเซตเซตเอ่อผิวเร่งด่วนนะครับผมเซตฟื้นฟูผิวเร่งด่วนนะครับผมอาจจะเฮ็ดในนาเขาใส่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองสีเขียวให้ดูนะครับผม วางไว้แส วางไว้นี้แล้วกัน รู้สึกว่าอัน อ๋อนี่ มันเข้มขึ้นทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็จะออกขาวเลยแหละ ขาว นี่ อืม อุ้ย อุ้ยเสียดายมากเลย เนื้อเซรั่มน่าใช้มากใช่ เลยทุกคนกดได้เลยในตะกร้านะครับในตะกร้าทุกคนกดได้เลยกดดูได้เลยนะครับผมกดดูได้เลยเนื้อ ฟังกันนะ มิติใหม่แห่งการไลฟ์ใช่มันร้อนข้างนอกมันร้อนก็เลยแบบ มาข้างในเลย โอ้ หาตู้เย็น กดแล้วปุ๊บแล้วก็เพิ่มจำนวนสามขวดนะครับผมผมก็จะบวกราคาไปอีกนะครับผมแต่ถ้าคืออยากใช้เหมือนผมที่บอกว่าสีเหลืองเสร็จ ตามด้วยสีชมพูตามด้วยสีเขียวกดเลยครับเจ็ดเก้าเก้าในตะกร้า TikTok นะครับผม เน็ตไปอีกแล้ว เน็ตผมไปอีกแล้ว เน็ตเอ้ยเน็ตดี กี่ปีใช้ได้ครับเอ่อ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับว่ากี่ปีใช้ได้น่าจะ คือคิดว่าตัวเอง ดูแล ดูแลเอ่อ สุขภาพตัวเองได้ดูแลแบบผิวหน้าตัวเองเริ่มแบบรักสวยรักงามอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เลยนะ มาหรือยังครับสั่งเรียบร้อยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ อ่าสิบสองปีใช้ได้แล้วครับโอเคครับสิบสองปีใช้ได้เลยนะครับผมสิบสองปีใช้ได้เลยนะ นะครับผมมาฟังกันอีกรอบนึงนะครับผมสีเหลืองนะครับผมใครที่มีปัญหานะครับผมผิวหมองคล้ำหรือกระขึ้นหรือจุดด่างดำขึ้นนะครับผมใช้ตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็จะช่วยให้ลดกระ ทุกอย่างนะครับผมที่เป็นจุดด่างดำอยู่บริเวณหน้าของเราสามารถใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวสีชมพูนะครับผมที่ใครที่มีปัญหานะครับผมเรื่อง ผิว ผิวย่นหรือหน้าย่นนะครับผมก็คือหน้าเหี่ยวนั่นแหละ <laughs> เออก็คือหน้าเหี่ยวนั่นแหละครับ ใครที่มีปัญหานะครับตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับผมตัวนี้ก็จะยกกระชับผิวของเรา เต่งตึงเต่งตึงเต่งตึง ม่อน <laughs> พี่ม่อนพี่ม่อนอยากใช้เหรอพี่ม่อนต้องลองแล้วจริงพี่ม่อนต้องลองละ พี่ม่อนต้องกดตะกร้าให้ผมละ จริงพี่ม่อนต้องกดตะกร้าให้ผมละ เห็นไหมพี่ม่อน มิติ อะไรข้างนอกไม่ได้เครื่องร้อน แล้วก็นะครับผมขวดสีเขียวนะครับผมใครนี้ใครที่มีปัญหา นะครับผมหรือผิวมันนะครับผมตัวนี้เลยเหมาะสำหรับคนที่ทำงานแบบออกแดดออกแบบว่าแต่งหน้าแต่งอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้เลยนะครับผมก็จะคุมมันไม่ให้หน้าเราหยือไม่ให้หน้าอะไรอย่างเช่นแบบ ผู้สาวเนาะมาเต้นหน้าห้านนะสิ เพิ่นก็ทาแป้งมากหมากหลายเลยทาบวกเอาบวกเอาแบบนี้พอมันเหงื่อออกเราก็ยื้อ สั่งแล้วครับสามเทสสามขวดผ่านทูมันนี่ขอบคุณครับ ได้ทั้งสามสูตรจบปัญหาสิวแบน จบปัญหาสิวแล้วก็จบปัญหาเรื่องมีกระมีจุดด่างดำบริเวณหน้านะครับผมแถมช่วยยกกระชับเต่งตึงให้เราอีกด้วยนะครับผมผิวแพ้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมนี่ ผมผิวแพ้ง่ายมากเลยนะคือหน้าผมใช้อะไรไม่ได้เลยนะจริงๆใช้ไม่ได้เลย ถ้าใช้ปุ๊บสิวมันจะขึ้นเลยเห็นไหมทุกคน ผมผิวแพ้ง่ายใช้ได้ผมใช้ไปแล้วผมใช้แล้ว ใช่ครับ มันร้อน อาบน้ำไม่ได้เลย อยากจะบอกว่า น้ำวันนี้เหมือนน้ำต้มน้ำร้อนอะ ร้อนมาก โอเคจิ้มตะกร้าเลย อะไรใช้แล้วลดอายุ ต่ำกว่า <laughs> ยี่สิบปีครับ ลองใช้ดูเผื่อจะแบบว่าคนที่แบบอุ๊ยแฟนไม่รัก ไม่มีใครชอบ นี่สีชมพูเลย ให้คน มาแอบรักแอบหลง สามตัวเลยเซตเดียวจบโอเค ใช่แล้วหน้าเด็กใช่ใช่แล้วหน้าเด็ก ร้อนมาก ใช้แล้วได้แฟนเลยไหมลองดู จะเปิดตู้เย็นข้างล่างก่อน ให้อายมันออก <laughs> ร้อน จริงเหรอแฟนไม่รักไม่มีใครชอบต้องใช้ไหมลองดู ลองดูเห็นไหม ผมใช้ไปเมื่อกี้มีแต่คนชอบหกหกร้อยกว่าคน สงสารพ่อค้าเหงื่อแตกมากเลย ไม่ได้ซื้อเพราะ สรรพคุณซื้อเพราะอยากให้คนรักคนหลง เชื่อผม เอาจริงบางคนแบบว่าผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ย นี่ผมพูดทุกครั้งเลยว่าผมใช้อะไรไม่ได้พ่อซื้ออะไรมาแม่ซื้ออะไรมาที่ให้ผมโฟมล้างหน้าไม่ว่าจะเป็นอะไรผมใช้ไม่ได้ผิวแพ้ง่ายมากจริงหน้าผมจะแสบแดงอะไรทุกอย่าง ใช้ปุ๊บ ไปหอดงานหน้าแดง พอแป้ง ลองดู เสียงอะไรอะ ไปดูเย็นก่อนไปดูเย็นก่อน อ๋อ มันไม่ทำความเย็นเพราะว่า ไม่ได้ปิดตู้เย็นเมื่อกี้เปิดนานไว้เป็นระบบตัดเองตกใจหมดแต่ว่าตู้เย็นจะระเบิด ไม่สั่งสาม ใช้ ปุ๊บ มามาทุกคนมาตัวนี้ ตอนนี้ นะครับ ปัญหานะครับผมหน้าหมองคล้ำหรือ กระขึ้นหรือจุดด่างดำขึ้นนะครับผมใช้ตัวนี้เลยนะครับผมใช้ตัว บอกว่าตัวนี้นะครับผมทำมาจากมะเขือเทศสีเขียวนะครับผมตัวนี้ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆเลย มา สีชมพูนะครับผมก็จะเป็นสีแบบว่ายกกระชับหน้าของเรานะครับผมแล้วก็ทำให้ผิวของเราเต่งตึงนะครับผมตึงหนังตึงหนังตึงหนังนะครับผมใครที่มีอายุเยอะใครที่ไม่มั่นใจออกไปไหนนะครับผมใช้ตัวนี้เลยรับรองว่าคนทักแน่นอนเลยครับว่าไปใช้ตัวนี้มา เกือบแตก เกือบแตก ใจตกไปอยู่ตะตุ่ม นะครับผมขอบคุณที่ support นะครับรีบสั่งเดี๋ยวเน็ตขีดอีกใช่ คือเน็ตขีด ขายของไม่ได้อีก เซ็งเลย เหมือนแอบคุยกัน ใช่ก็ดี ไรในห้องแอร์เถอะลูก มือถือจะพัง ร้อน ตอนนี้คือตอนนี้คือมันร้อนทุกอย่าง แอร์เปิดไปโลด แม่นชิ้นหนึ่งองศามันก็ว่าเย็น พ่อค้ามีแฟนนะครับมีแล้วครับติดบนผนังเลยครับแฟนของผมแฟนของผมไม่อยู่ใน นะครับกดในค่าใน TikTok เลยนะครับผม นานมากเลยนะครับผมที่จะเห็นผมใช้เซรั่ม แบบแบบน้ำ ตอบแชทเราได้ไหมให้ถึงจึงเป้ง ทำไมขายในตู้เย็นมันร้อน สั่งแล้วอยากสวยกว่าเดิมพี่ขอบคุณครับน่ารักมาก น่ารัก น่ารักมากเลย สั่งนะครับสามสิบขอบคุณครับพ่อค้ายังเด็กขาวรอถึงสามสิบจ้ะ รอสามสิบถึงจะไปหาเขาโอเคครับสรรพคุณตกไม่แตก มีใครสงสัยอะไรอีกไหมนะครับใครที่สงสัยแบบว่าเอ่อผิวตัวเองแพ้ง่ายหรือใช้ไหนดีหรือใช้อะไรเหมาะกับตัวเองหรืออยากให้ผมแนะนำนะครับผมสามารถบอกได้เลยแต่ผมแนะนำให้เป็นอย่างดีอย่างดีเลย โทรศัพท์ร้อนหรือคนร้อนครับดูเอา ดูเอาเถอะ ไม่สั่งของขวัญแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ลูกบอกว่าดีแม่ก็ว่าดีกดเลยจริง ใช้แล้วสวยร้อยเปอร์เซ็นต์สวยแน่นอน ขนาดพี่ก้อยเอ้ยขนาดพี่ก้อยยังไม่ใช้ยังยังไม่ใช้ยังสวยเลยแต่ถ้าใช้ยังสวยกว่าเดิมนะ แม่จูนฝากสั่งสองเซตครับแม่จูนเหรอ แม่จูนต้อง สองตัวนี้ สองตัวนี้ สีเขียวสีชมพู นี่